ขอแล้วแต่ยังไม่แต่ง เปิดหกสาวคนดังในวงการบันเทิงโดนขอเป็นปีแล้วแต่ยังไม่แต่งงาน ด้วยสาเหตุที่ทำให้จำเป็นต้องเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน แต่ในอนาคตเราก็คงจะได้เห็นงานวิวาห์อย่างแน่นอน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่หกไอซ์อภิษฎา คุณแม่ป้ายแดงสุดสวยที่ก่อนหน้านี้ถูกแซวเรื่องแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายด้วยเพชรเม็ดเป้ง และเธอก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าโดนขอแต่งเมื่อเดือนตุลาคมปี หกสี่ และเป็นการขอแต่งงานทางไลน์ไม่ได้มีการคุกเข่าขอแต่งงานแต่อย่างใด แม้ว่า plan แต่งงานจริงๆยังไม่เกิดขึ้น และคิดไว้ว่าจะจัดงานเล็กๆแค่เพื่อนไอซ์ก็เกินพอแล้ว แถมตอนนี้ก็ยังมีลูกสาวอย่างน้องเลอาที่น่ารักมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้อีกด้วย คนที่ห้า ดิวอริสรา สำหรับดาราสาวสุดสวยที่ถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางทะเลทราย ก็เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งปีแล้วที่ถูกขอแต่ง โดยเธอนั้นได้เผยการแต่งงานครั้งนี้ว่าตั้งใจจะจัดงานแต่งสองประเทศ เพราะว่าเป็นงานแต่งงานในฝันที่เซบาสเตียนได้ plan เอาไว้ นั่นก็คือที่ไต้หวัน ส่วนอีกประเทศก็ยังไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆไม่มีประเทศไทยอย่างแน่นอน และก็ได้จัดปาร์ตี้สละโสด แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มี plan จัดงาน แต่ก็มีลูกชายอย่างน้องไซรัสมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้อีกด้วย คนที่สี่ ยิปซี คีรติ ต่อกันที่ดาราสาวหุ่นแซ่บหลังจากที่คบหาดูใจกับนิโคลัสแฟนหนุ่มบาริสต้าตาน้ำข้าวได้ประมาณปีเศษก็มีภาพน่ารักน่ารักซึ่งเป็นภาพสวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่บนนิ้วนางข้างซ้าย ซึ่งเธอนั้นได้ถูกขอแต่งงานเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว แต่ต้องเลื่อนไปเพราะว่าโควิด สิบเก้า เลยทำให้ครอบครัวของแฟนหนุ่มไม่สามารถเดินทางมาประเทศไทยได้ บวกกับแฟนหนุ่มของเธอนั้นเกิดอุบัติเหตุหนักเข้า ไอ ซี ยู สองสัปดาห์รักษาตัวนานหนึ่งเดือน แถมในตอนนั้นแฟนหนุ่มของเธอก็ยังสูญเสียความทรงจำและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยยังไม่มีแผนแต่งงานเร็วๆนี้ ซึ่งปัจจุบันความรักของทั้งคู่นั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตเราก็คงจะได้เห็นงานแต่งของทั้งคู่อย่างแน่นอน คนที่สาม ลูลูอาสยาม ดูเหมือนว่าจะใกล้เลิกเข้าไปทุกทีแล้วสำหรับนักร้องสาวที่ถูกแฟนหนุ่มสุชาติที่คบกันมานานกว่า สิบเจ็ด ปีขอแต่งงานท้าลมหนาวไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมปี หกสาม ก็เป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแล้วที่เธอถูกขอแต่งเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เลยทำให้ทั้งคู่นั้นยังไม่แต่งงาน แต่ก็ได้ควงแขนแฟนหนุ่มไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดอบอุ่น ในอนาคตเราก็จะได้เห็นทั้งคู่นั้นจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างแน่นอน คนที่สอง มิล่าจามิล่า สาวลูกครึ่งไทยอิตาลี อดีตศิลปินค่ายเพลงกามิกาเซ่ ทำเอาเจ้าสาวคนนี้นั้นถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยจริงๆ เพราะว่าถูกแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอมีหน้าแต่งงานกลางเรือหรูด้วยแหวนเพชรเม็ดเป้งไปเมื่อธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม้ว่างานวิวาห์ของเธอยังไม่จัดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่บอกเลยว่าตอนนี้แฮปปี้กับชีวิตคู่ คนที่หนึ่งฝนธนสุนทร ปิดท้ายกันที่คู่รัก แอล จี บี ที คิว กับผู้จัดการส่วนตัวที่พ่วงมาด้วยหวานใจอย่างเออุไรมนัสหลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าดูแลใจกันนานถึง ยี่สิบ ปี จนสามารถลบคำสบประมาทได้ และเมื่อประมาณเดือนสิงหาคมปี หกสี่ ได้ถูกหวานใจทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางรายการทำเอาสาวฝนธนสุนทรนั้นถึงกับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ด้วยความตื้นตันใจ นอกจากนี้เธอก็ยังเคยเผยว่ารับแผนแต่งงานวิวาห์วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบ แต่ต้องล่มงานวิวาห์ไป เพราะว่าโควิด สิบเก้า ซึ่งในอนาคตเราก็คงจะได้เห็นงานแต่งของทั้งคู่อย่างแน่นอน